เตือนสยองหลังมฤตยูย้ายครึ่งปีหลัง 2566
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
อาจารย์ภิญโญ พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ดูดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหรกล่าวไว้ว่า มฤตยูมีการถอยหลังทับดวงเมือง นั่นหมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยเดิม ยิ่งในเรื่องของความเจ็บป่วย ความรุนแรงในเรื่องของระบบการเงิน หรือแม้กระทั่งการเมืองมีการปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทยถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุอยู่ๆมันก็เกิด แล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง เพราะมฤตยูจะอยู่ราศีเมษถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 แล้วจะเข้าสู่ราศีพฤษภ คือเรือนการเงินการคลัง แล้วอยู่ยาวและย้ายออกวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 อยู่ยาว 7 ปี ดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง การค้าจะบอกว่าดีก็ดี เพราะมีของใหม่ มีระบบใหม่เกิดขึ้น เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา แต่ที่เราสนใจคือมฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมือง การถอยหลังมาแบบนี้ปกติจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำแบบเดิม เราจึงจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษมีโรคภัยไข้เจ็บคนตายเยอะ จนกระทั่งมฤตยูย้ายราศีจากราศีเมษทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง แต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคภัยสุขภาพอนามัย การถอยหลังคือการซ้ำรอยเดิม เหมือนรอยไถนาไถไปแล้วครั้งหนึ่งมาถอยซ้ำอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าจะปรากฏ เราก็มีหน้าที่ศึกษาทบทวนตรวจสอบเพื่อแก้ไขเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี และสิ่งที่ดีกว่าก็มี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต มฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ เพราะฉะนั้นระเบียบระบบกฎเกณฑ์เก่าๆต้องได้รับการปรับปรุง มีปฏิรูปหรือมีการปฏิวัติ หรือจะฉีกรัฐธรรมนูญมันก็เป็นไปได้ ย้อนคำทำนายแม่นมาก หมอปลายเผยดวงการเมืองไทย แนะทักษิณ มันมีคนมาขัดตาทัพอีกล็อต น่าจะเป็นคนมีสี มาขัดไว้ช่วงหนึ่งเพื่อยืดเวลาออกไป ด้วยคำว่าแทนผู้นำอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้ มันจะเป็นพีเรียดว่าคนหนึ่งถอยออกไป ทำให้มีช่องว่างเว้นไว้ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่แทนช่วงหนึ่ง ทำให้ระยะเวลามันยาวขึ้น แล้วคนนั้นก็กลับมา ก็เพื่อยืดเวลาให้เห็นหีบช้าลง มีโอกาสเกิดรัฐประหารเหมือนกัน แต่ท่านยมใช้คำว่าหยุดเพื่อเว้นช่วง และทำทุกอย่างเหมือนถูกต้องในการขึ้นยึดครอง ฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตรงกับรัฐประหารหรือเปล่า แต่เห็นคนที่ขึ้นมาก็ยังเป็นคนมีสี และก็นั่งเรียงเป็นตับ บางช่วงบางตอนที่ภิกษุณีปลายพรายกระซิบ ให้สัมภาษณ์ไว้กับข่าวช่อง 8 ถึงประเด็นการเมืองเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง หมอปลายเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2566 น่าจะเห็นแล้วว่าใครจับมือกับใคร จะมีทั้งผิดหวังและสาใจ จะเห็นการรวมกลุ่มกันแปลกๆเกิดขึ้น ความจริงปีหน้าช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม คือช่วงที่เตรียมตัวเลือกตั้งได้แล้ว แต่มันเห็นเรื่องของการรวมตัวบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไป อาจจะถึงกลางปี และแม้จะกลางปีก็ยังไม่เห็นความหวังสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเมืองช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเป็นช่วงที่ต้องติดตามตลอด สถานการณ์จะรุนแรง น่าจะมีคนออกมากลุ่มใหญ่ มีแกนนำหน้าใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คนมีความสามารถตัวเลือกเยอะ และมีการเรียกร้องต่างชาติให้เข้ามาแก้ไข ทวงความยุติธรรม แต่คงไม่สำเร็จ จากนั้นช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงแห่งการรอคอยและทำใจ พนันอนาคตรอลุ้น เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะเห็นชัดเจนเลยว่าความยุติธรรมหายาก หมอดูชื่อดังยังทำนายถึงอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนเก่งมาก น่ายกย่องชื่นชม แต่การเป็นนายกช่วง 2-3 ปีนี้ยังมองไม่เห็น และถามว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อไหม ก็มีช่วงหนึ่งต้องพักรบ ก็ต้องไป แต่ไม่ได้อยู่ถาวร ส่วนโอกาสที่นายทักษิณชินวัตรจะกลับไทยยังไม่เห็นและไม่อยากให้กลับ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่มีดวงได้กลับประเทศไทย ท่านยมบอกว่าต้องเว้นไว้อีกสักพักใหญ่ๆ ให้ทุกอย่างสงบ จะมีความสุขกว่านี้ ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง ข่าวล่าสุดถามว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนแดนไกลจะกลับบ้านเขามีสิทธิ์กลับบ้าน หมอปลายไปทักเขาแบบนั้นแบบนี้ทำไมคะ หมอปลายตอบว่ามีสิทธิ์กลับบ้านถูกต้องค่ะ แต่เราก็ต้องดูว่าช่วงเวลาในการกลับมันถูกต้องและเหมาะสมไหม กลับช่วงนี้ไม่ดีหรือ จิ้งจกทักยังต้องฟังเลยนะ อันนี้คนทักเยอะนะคะ ยิ่งต้องฟัง ถ้ายังดันทุรังกลับ สิ่งที่แย่ที่สุดก็หนักมากค่ะ ไม่อยากได้ยินข่าวนั้น เอาตรงๆ หนูยังไม่เห็นท่านได้เหยียบแผ่นดินไทยในปีนี้และปีหน้า ถามอีกว่าอันตรายที่ไม่อยากเห็นถึงชีวิตไหมคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ ถามต่อว่าหมอปลายกำลังจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ไม่มีอนาคตแล้วใช่ไหม ถ้าตัดสินใจแบบนี้ หมอปลายพยักหน้า ถามต่ออีกว่าโรงงานที่เก็บพลุระเบิด ใช่ที่เก็บพลุจริงๆไหม หมอปลายตอบว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ณเวลานั้น เท่าที่ดูข่าว แล้วเคยเช็คดวงมาก่อนว่าจะมีการระเบิดและระเบิดช่วงนั้นมันเหมือนระเบิดจริง ระเบิดจริงน่าจะเป็นพลุ แต่ว่ามันน่าจะมีเบื้องหลังที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่อาจารย์พูดด้วย บางอย่างให้เขารับผิดชอบไปดีกว่า มีที่เก็บอาวุธปนกับพลุที่หนูเห็นมันมีก้อนกลมๆ ส้มเน่าดำๆ มันก็เลยแบบอย่างไร หมอลักษณ์ชี้เลิกป่วยใจหลังดาวย้ายดวงประเทศไทยจะดีมาก มฤตยูทับเมืองโควิดรีเทิร์น ปี 2566 ดวงประเทศไทยจะดีมากสำหรับคนรู้ เลิกป่วยใจ ฟันธง มันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไป คนไทยจะอยู่กันยังไง และไม่ใช่ว่าพูดแต่ว่าดี แต่มันเกิดจากดาวสีดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ 84 ปี ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ครั้งหนึ่ง 7 ปี และโคจรมาทุก 84 ปี ดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ 1 มีนา 2566 ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม หมายความว่าเสาร์ย้ายจากความเป็นเกษตรที่หมายถึงความมั่นคงก็จริง แต่เป็นความมั่นคงที่ต้องเหนื่อย ต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่วันที่ 1 มีนา 2566 ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนคู่มิตร มันจะง่ายขึ้น มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และวันที่ 8 มีนามฤตยูย้ายอีกจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ย้ายออกพ้นชะตาบ้านเมือง ดังนั้นทุกคนต้องมีกำลังใจ ดาวความตายมันกำลังไป แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดียกจากราศีมีน ซึ่งเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าต่อสู้ดิ้นรน เมื่อยกจากราศีมีนไปเมษจะเป็นราชาโชค มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สำเร็จง่ายขึ้น ทำหนึ่งได้10 วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูยกย้ายจากราศีเมษสู่ราศีมีน ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรง ลดพลังไปอยู่ในเรือนครู แต่อยู่ในเรือนคู่ค้าขาย ดังนั้นการค้าขาย การท่องเที่ยว ธุรกิจบันเทิงก็ดีขึ้น 17